สวัสดีเด้อพี่น้องป้องไปผู้ติดตามลาวพัฒนาพี่น้อง ได้เวลาแล้วลาวพัฒนาเสียอากาศสวยแน่จังหน่อยพี่น้องติด ภาระหลายอย่างโอ้ยเว็บกะลม ไล่กะลมก็เลยได้ตั้งไล่ไม่ก็เลยผิดเวลานัดกันกับพี่น้องอยู่มื้อนี้ก็บ่ทันหมดเวลาดอกพี่น้องลาวพัฒนา เบิ่งมื้อนี้ก็ได้มื้อนี้ล่ะพี่น้อง รอบที่ผ่านมาก็บ่เข้าบ่นั่นดอก ได้สามเข้าสามตัวเลขอยู่แต่ว่าบ่แฮงบ่แฮงบ่จับกันพี่น้อง มันเป็นอีกจังหนึ่งไหมก็เลย บ่ได้หยังเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยว่ามา เบิ่งไม้พี่น้องบ้านนี้มาเบิ่งไม้ ว่ามีตัวใดเนี่ยมาเบิ่งกันเด้อพี่น้องเด้อ ลาวพัฒนา ได้เวลาแล้วได้เลิกงามยามดีเราสิปล่อยลาวพัฒนาแล้วพี่น้อง เก้าโมงแปดเก้าโมงไปแล้ว มัน ยุ่งยากหลายอย่างเมื่อวานนี้ก็ได้โอ้เป็นวุ่นวุ่นอยู่ เมื่อวานเมื่อก่อน ซึ่งเป็นงานสงกรานต์นี่ล่ะพี่น้องก็เลย บ่ค่อยได้มีเวลาเวลาเท่าไรดอก ก็ยังดีอยู่ว่าได้ ให้พี่น้องได้เห็น เลขเห็นเบอร์อยู่เนาะพี่น้องเนาะเอาเบิ่ง อันกันจังไปเบิ่งลาวพัฒนาต่อพี่น้อง เป็นจังไรออกตัวใดเดินตัวใดรอบวันที่ สิบเอ็ดที่ผ่านมาเนาะพี่น้องเนาะ จังว่ากันว่าตัวนี้วันที่สิบแปดแล้วเด้พี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้มื้อวันศุกร์สุดท้ายแล้ว ของ วันศุกร์แล้ว ใกล้สิ เป็นปีใหม่แล้วพี่น้องมันปี พ้นปีใหม่มาพอดีมันใกล้สิเป็นปีใหม่พ้นปีใหม่สงกรานต์มาแล้วพี่น้องเว้าผิดเว้าถูก พ้นปีใหม่สงกรานต์มาแล้วพี่น้องก็ให้โชคดีโชคดีกันทุกคู่ทุกคนเด้อลำลำเรื่อยๆกันเงิน ให้น้องท่องอะไรกันสุขูทุกคนปีใหม่แล้วเด้ปีใหม่มาแล้ว ให้สุขลักษณะดี เพียบพร้อมไปด้วยทรัพย์สินเงินทองแล้วพี่น้องเด้อ บ่เก็บบ่จนกันต่อไปนี่ ลำรวยลำรวยกัน ถือหวยรวยเบอร์กันทุกคู่ทุกคนถือรางวัลที่หนึ่งกันทุกคู่ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อเอาไปเบิ่งลาวพัฒนาต่อ สวัสดีเด้อพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุคนวันนี้ผู้ติดตาม ลาวพัฒนา มาต้องวัดแล้วพี่น้องหลายมือเนาะพี่น้องหัวตามาจากวันที่สิบเอ็ดจนถึงวันที่สิบแปดพี่น้อง หยุดสงกรานต์กันหลายมือเล่นสงกรานต์กันม่วนบ่พี่น้อง โศกมันกันแน่บ่สงกรานต์ ลาวพัฒนามือนี้มาเต็มเต็มเด้อพี่น้องเด้อเอาเต็มที่เลยมือนี้ ของลาวพัฒนา มือนี้วันนี้เอาเต็มเต็มเอาเต็มที่เลยเนาะพี่น้องเนาะ ลาวพัฒนาเอาเต็มที่เลยมือนี้ ลาวพัฒนาวันที่ สิบเอ็ดที่ผ่านมาพี่น้อง ก็ออกมา ศูนย์หก ศูนย์หกสองศูนย์หนึ่งหนึ่ง ศูนย์หนึ่งหนึ่งสองศูนย์พี่น้อง ของปูกะ เลขเคียงเลขบินเลขตั้งหลักกะ ได้ทั้งหนึ่งทั้งหกกันละพี่น้องทั้งสองแต่แห่งบ่มีศูนย์เลยหลุดไปเนาะพี่น้องเนาะ เอาไหมพี่น้องมือนี้ วิ่งกะ เด่นหกกันละไปออกที่เมืองอุบลพุ่นพี่น้องศูนย์หก ได้อยู่เมืองอุบลพุ่นมุกดาหารไปทางพุ่นศูนย์หกเนาะพี่น้องเนาะ เอาพี่น้องได้ตัววิ่งอยู่ได้ตัววิ่งอยู่ เอาไหมมือนี้เนาะพี่น้องเนาะ ของวันที่ สิบแปดได้เลยไหมสิบแปดเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปดมือนี่ วันศุกร์แล้วพี่น้อง รอบที่ผ่านมาก็จับคู่มา หนึ่งแปดหนึ่งเก้าสองสี่ วิ่ง หกกับสี่ลูด วันนี้ก็มา หกสาม เอ้ยมาหกมาหกสี่ เก้าสี่เก้าหก สามตัวกะ สามตัวก็มา สองหนึ่งสองสี่ หนึ่งสองหกสองสี่ หนึ่ง หกสี่ สองหกสี่ สองสี่หกสี่ หกสี่สองสี่เอาพี่น้อง โอ้หลายใหญ่ห่างมาเบิ่งของวันที่ สิบแปดเลยเนาะพี่น้องเนาะสิบแปดจะเป็นตัวใด มาเบิ่งกันพี่น้อง มาเบิ่งกันเลยพี่น้องเด้อ ก็ได้คำนวณไว้ปันใดดอกพี่น้องก็บ่เต็มที่ปันใดเนาะพี่น้องเนาะ บ่เต็มที่ปันใด เบิ่งกัน จุดไปลายมือ ลาวพัฒนาวันที่ สิบแปดเมษายนสองพันห้าร้อยหก สิบแปด เอา เลขวินเลข ตั้งหลักก่อนเนาะพี่น้องเนาะบนรางก่อน ตามสไตล์บนราง เลขวินเลขเคียงเลขตั้งหลักบนราง สอง สาม สี่ หก สองสามสี่หกคนว่า สองสามสี่ ห้า หกเจ็ด วิ่ง วิ่ง หก สาม รูด รูดหกสาม โอ้ยผมยังเอาตัวไปขีดอยู่ เรื่องข้าวพี่น้องเอ้ย วิ่งรูดหกสามเด่นหกพี่น้อง ล่องสาม จับคู่ สองสี่ สี่หก สี่หก สี่เจ็ด สี่เจ็ด แล้วก็ ห้าเจ็ด ห้าเจ็ด หกสาม เจ็ดสาม กัน กัน ศูนย์ ศูนย์แปด ศูนย์แปด ศูนย์แปดกับ ห้าศูนย์ กันให้สองคู่พี่น้อง ศูนย์แปดห้าศูนย์ เอาซ้ำนี่ละ เสียศูนย์มา ศูนย์แปดห้าศูนย์สามตัว สี่ หกสาม สี่หกสาม สอง หก สาม สี่ตัว สี่หก หกสาม หกสามสี่หก ไล่ตั้งไม้เด้อพี่น้องเด้อไล่ตั้งไม้ ผู้อยู่ในกลุ่มก็ยังอยู่คือเก่านั่นละยังเขาในอยู่ในกลุ่มคือเก่า ออกไปแล้วก็มาเขาไล่ไม้ มีไล่เป็นไล่ไม้แล้วเบอร์ไม้แล้วไล่เบอร์ไล่เป็นเบอร์ไม้ เป็นเบอร์เก่าแต่กลุ่มก็ยังอยู่คือเก่า บ่ได้โละ เบอร์ไล่นี่เป็นเบอร์ไม้ เบอร์กลุ่มเบอร์ไล่นี่เป็นเบอร์ไม้เด้อพี่น้องเด้อเข้ามา เป็นเบอร์นี่บ้านนี้ นี่จะ เป็นของปูแท้ๆเลยเบอร์ปูเลย เป็นซื้อจังไดกะ กดเข้ามาเลยมาแต่เขาเบอร์นี่ ศูนย์ เก้าสอง บ่สับสนพี่น้องมาเนี่ย สี่ สาม ศูนย์ สามห้า สี่ สี่สามศูนย์สามห้าสี่ห้า สามห้าแม่โอ้ยสามห้าพี่น้องนี่สามห้า สี่ห้า นี่เบอร์ไล่ เบอร์ไล่ตั้งไม่ ไล่ลมไปแล้วก็เลยเอาไม่แต่กลุ่มยังยังคือเก่าอยู่ กลุ่มยังแน่นอยู่ แต่ว่าไล่เขามาเบอร์นี้บาทนี้ มาได้แน่นอนผู้ใดเขามาก็ได้ นี่คือเบอร์ไล่ไม่พี่น้องตั้งไล่ไม่ เขาไล่ไม่เบอร์ไม่ กลุ่มยังอยู่ดอกกลุ่มว่ามันอยู่คือเก่าอยู่ เดี๋ยวพี่น้องผู้ใดอยู่ใน กลุ่มเก่าสิดึงเขาไล่หมดดึงเขาเนี่ย ดึงเขาอันนี้หมดนั่นละ ออกผู้ใดออกไปแล้วก็ได้ดึงกลับมาหมด ลาวพัฒนาต่องวดวันที่สิบแปดสอง เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดมือนี่แหละพี่น้องต่อจากวันที่สิบเอ็ดมามันต้องงวดขามงวดพุ่นละ บนลาง เลขเคียงเลขวิ่นเลขตั้งหลักก็มี สองสามสี่ห้า หกเจ็ด เลข จับคู่ สองสี่ สี่หก ล่องสี่เจ็ดกะล่อง ห้าเจ็ดกะล่อง หกสามเด่นเลยฟันท่องหกสามพี่น้อง เจ็ดสามกะล่อง ตัวกันพี่น้องนี่ศูนย์แปดกับห้าศูนย์คือตัวกัน รอบนี้ให้กันมาพี่น้องมันมีหลายตัว เจ้าเขาหมดมันก็หลายเกินไปนะพี่น้องเนาะ เลขลักเลขเคียงก็ได้ เขาไปเจ็ดแปดตัวก็ได้เบ้าเขาไป เลขกลุ่มนี่คือตั้งกลุ่มใหม่เบอร์กลุ่มใหม่พี่น้องเบอร์เบอร์ไล่ใหม่เบอร์ไล่พี่น้องเบอร์ไล่ละไป เบอร์เบอร์กลุ่มดอกเบอร์ไล่ไป เบอร์ไล่กะ หกหกศูนย์เก้าสอง สี่สามศูนย์สามห้าสี่ห้านี่ของปูเลยเบอร์ของปูเลยบ่มีของปูได้มาแจมระบาดนี่ ของปูตรงตรงตั้งไม่แล้วเรื่องเขาไม่ เขาไล่ไม่ นี่ตั้ง ตั้งไล่แน่นอนแล้วพี่น้องเขามานี่เด้อไปสิเขามาก็ได้ บ่เขามาก็เบิ่งทั้ง YouTube มันละตาขุนพารวยคือเก่าบ่ได้ขยับไปไสหรอกตาขุนพารวย พี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วก็ให้โชคดีโชคโชคมันหมานเด้อแคปหน้าจอพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปูน้ำแน่ กดไลค์กดแชร์ให้ปูน้ำ ให้โชคๆมันหมานเฮงๆปังๆกันทุกคู่ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อเงินให้น้องทองให้ไหล พอกันอีกเทื่อนึงกับพุลลาบานในวันที่ วันที่วันจันทร์ที่ยี่สิบเอ็ดพุนละพี่น้องสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดี